เมื่อพี่ปลอมตัวเป็นทหารแล้วเข้ามาอยู่ในกองทหารราบที่ แย่แล้วทุกคน คือ
สวัสดีครับ กับผม จ่าสิบตำรวจเอกโทตีจัตวาครับ
สวยละ จะโดนจับได้หรือเปล่า หวัดดีหวัดดีหวัดดี
ผม ไม่คุ้นหน้าท่านมาก่อนเลยขอดูบัตรเลยครับ
บัตรเนาะไม่มีหรอก
อ้าวเฮ้ยจะไปไหนกลับมานี่เดี๋ยวนี้ทุกคนช่วยด้วยมีคนบุกรุก
เหตุมันเกิดจากที่พี่อยากจะเข้าไปทัศนศึกษา <laughs> โอเคทุกคนเราก็มาถึงแล้วนะคะหน่วยปฐมพยาบาลซึ่งเขาก็ตั้งหน่วยเอาไว้เรามีบัตรประจำตัวนะจริงๆแล้วอะแต่ว่าเรายังไม่มียศไม่มีอะไรเลยนะคะโอ้แต่ที่นี่เขามีทหารใจดีนะคะทุกคน โอเคคุณทหารเดินมาแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีครับศูนย์การทหารราบยินดีให้บริการครับ นักเรียนมาทำอะไรอ๋อคือว่าหนูมาดู มาศึกษาหาความรู้อะค่ะอ๋อดีเลยเชิญด้านในเลยครับ ทางเราได้รับการประสานจากคุณครูของนักเรียนคนนี้แล้ว งั้นก็เชิญได้เลยครับ โอ้โหทุกคนทหารที่นี่คือใจดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะเดินไปดูกันว่า ในศูนย์การทหารราบมีอะไรบ้างนะคะที่นี่เราสามารถที่จะถ่ายภาพได้ด้วยนะคะทุกคนนี่เป็นภาพถ่ายนะคะที่พี่ทำการแคปภาพเอาไว้ ว้าว ตื่นเต้นจังเลย โอเคเราเก็บภาพไว้แล้วนะคะเอาไว้ส่งรายงานให้กับคุณครูของเราค่ะ จากนั้นเราก็จะแสดงบัตรตรงนี้นะคะแล้วเราก็จะเดินไปดูด้านในกัน
สวัสดีครับ เชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลย ดูอย่างเดียวนะครับมืออย่าไปแตะต้องอะไรที่มันไม่สมควรแตะนะครับ
โอเคค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินด้านในกันนะคะ เขาทำการตรวจบัตรเราเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะพี่ก็จะเดินเข้าไปข้างในเลยค่ะทุกคน มาดูกันนะคะว่าด้านในเป็นอย่างไรโอเคเขาตรวจบัตรเสร็จแล้วเดินเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า ด้านในคือกว้างมากๆเลยนะคะทุกคนโอ้โหตรงนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นหอนอนใช่ไหมอุ้ยสามารถเปลี่ยนเครื่องแบบได้ด้วยโอเคเรากลายเป็นทหารเต็มตัวละ <laughs> อยู่ดีๆก็กลายเป็นทหารเฉยแล้วผมเราหายไปไหนอะ
ที่นี่เราจะต้องไว้ผมสั้น
เจ้านายแล้วเหมียวอะอยู่ในกระเป๋าไปก่อนเหมียวตอนนี้เราขอเดินดูทั่วๆก่อนนะคะโอเค เราก็จะไปดูนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง โอ้ทุกคนมันก็มีทางเดินเยอะเหมือนกันนะคะแต่รู้สึกว่าหอพักตรงนี้คือไม่มีที่นอนเลย <laughs> แล้วจะนอนยังไงอ่ะโอ้ไม่รู้เหมือนกันนะเหมียวนะโอเคตรงนี้ก็เป็นจุดมาร์คที่เราสามารถที่จะมาเข้าแถวได้นะคะมาดูกันที่ตึกต่อไปกันดีกว่าทุกคนโอ้ ตรงนี้นะคะก็เป็นอาคารค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวค่ะ ยังมีอีกหลายโซนเลยนะคะมีส่วนของโรงเรียน ทหารราบศูนย์การทหารราบด้วยนะคะก็สามารถมาเรียนได้ตรงนี้เลย ว้าวทำได้ค่อนข้างจะเหมือนจริงมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะไม่มีป้ายบอกแต่พี่เห็นมีคนอยู่ข้างในนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปถามกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะ มาทำอะไรหรือ มาทัศนศึกษาค่ะ เข้าไปเลยจ้ะโอเคเข้าไปเลยนะคะอุ้ยตรงนี้ก็มีชุดแบบอื่นๆด้วยทุกคน นี่เราสามารถที่จะเปลี่ยนชุดได้โอ้พี่มีผมแล้วทุกคนว้าวเป็นทหารหญิงได้สุดยอด อย่างนี้เราก็สามารถเลื่อนยศได้แบบสบายๆเลยอะดิโอเคเดี๋ยวเราจะทำการเลื่อนยศกันทุกคน <laughs> โดยการเปลี่ยนชุดนะคะมาดูกันว่าจะมีชุดอะไรให้เราเปลี่ยนบ้างนะคะ ว้าวเริ่มจากตรงนี้เลยนี่อันนี้เป็นชุดแบบว่าออกข้างนอกออกข้างนอกออกสนามนะคะเป็นภาคสนามอะไรแบบนี้นะคะทุกคน แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูห้องถัดไปกันว้าวห้องนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะเป็นเครื่องแบบของทหารหญิงแบบสวยมากๆเลยเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนชุดกันโอเคทำการเปลี่ยนชุดเลยสวย แล้วก็ขอเปลี่ยนหมวกด้วยได้ไหม พี่จะทำการเปลี่ยนเป็นชุดที่แบบว่าถูกใจเลยนะทุกคนเอาล่ะทำการเปลี่ยนชุด ตอนนี้นะคะพี่ก็เป็นทหารหญิงเต็มตัวแล้วว้าวเพิ่มนี้ด้วยเพิ่มนี้ด้วยว้าวสุดจริงคือแบบเหมือนมากทุกคน สวัสดีค่ะ ท่านอ้าวเฮ้ย เขาจำเราไม่ได้แล้วนะคะ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะอีกฝั่งหนึ่งก็มีลักษณะคล้ายๆกันนะคะทุกคน เครื่องแบบก็คล้ายๆกับอีกฝั่งหนึ่งเมื่อตะกี้นี้เลยนะคะ ชุดทหารหญิงถือว่าแจ่มมากๆเลยใครอยากลองใส่ก็ลองแวะเข้ามาที่แมปนี้ได้เลยนะคะพี่ซีเอาชื่อแมปนะคะใส่เอาไว้ที่บนชื่อคลิปแล้วนะคะทุกคนเพราะบางทีพี่ใส่ลิงก์ไปใช่ปะน้องๆอาจจะหาไม่เจอนะคะบางทีลิงก์มันพาไปที่ไหนก็ไม่รู้อะทุกคนมันเหมือนมีการปรับเปลี่ยนอะไรแบบนี้นะคะพี่ก็เลยใส่เป็นชื่อแมปเอาไว้ให้ทุกคนนะทุกคลิปเลยนะคะน้องๆสามารถที่จะเอาชื่อของแมปนะคะ ที่อยู่บนชื่อของคลิป เอ้ยฟังแล้วก็งงเอาเป็นว่าพี่ใส่ชื่อแมปเอาไว้บนชื่อคลิป เข้าใจปะเนี่ยใครเข้าใจแล้วยกมือขึ้น โอ๊ยแล้วเจ้านายจะเห็นคนยกมือขึ้นได้ยังไงล่ะ นั่นน่ะดิเอาเป็นว่าใครเข้าใจก็เม้นบอกด้านล่างใต้คลิปทีนะคะ ตรงส่วนนี้ กรมรบพิเศษกองบังคับการกรมรบพิเศษที่3โหด้านในคือแบบมีชุดจัดเต็มมากๆเลยพอเข้ามาแล้วมีแสงออร่ามากๆเลยค่ะโหพี่ชอบชุดนี้จังเลยทุกคนนี่ชุดเกราะเต็มรูปแบบโอ้ยไม่มีชุดข้างในเอาเฮ้ยชุดหาย <laughs> โอเคเดี๋ยวไปหาก่อนนะตอนนี้คือตัวเราเรืองแสงมากๆทุกคนใส่เป็นชุดนี้เลยนี่อย่างเท่อะ โอเค เราก็จะออกไปนะคะเดิน ให้คนได้ชื่นชมตัวเรานะคะทุกคนมาดูกันว่าจะมีคนตะเบะใส่เราหรือเปล่านะคะตะเบะอะไรเขาเรียกทำความเคารพโอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปนะคะเนียนๆไปว่าเรานะคะคือ ผู้บังคับบัญชาสูงสุดในกองทหารราบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่เจอเราแล้วไม่ทำความเคารพเราจะทำการตัดแขนเขาไม่ใช่แล้ว โอ้ สวัสดีครับ สวัสดี ท่านคือ ผู้บังคับบัญชาสูงสุดใช่ไหมครับ ใช่ฉันคือผู้บังคับบัญชาสูงสุด <laughs> โอเคทุกคนมีคนตบมือให้เราด้วย <laughs> ว้ายเดี๋ยวก่อนโอเคเราจะต้องรีบไปจากตรงนี้ก่อนที่เขาจะจับได้นะคะโอเคทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นแบบนี้นะคะก็สามารถมาเล่นได้ที่แบบ ชื่อที่พี่เอาไว้ด้านบนนี้เลยนะคะทุกคนและถ้าเกิดว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะเอ้ยเจ้านะระวังนะ
ได้ข่าวว่ามันมีคนบุกรุกท่านครับมีคนบุกรุก
สวยแล้วสวยแล้วโอเค ไม่โดนจับได้พี่ว่าเรารีบไปจากที่นี่ดีกว่า
เร็วๆเหอะรีบๆไปเลย